เรื่องการแต่งรถมันไม่มีจบอะครับทำเท่าไหร่ก็ไม่จบมันอยู่ที่คุณจะหยุดหรือเปล่า ดูสวยสำหรับคนอื่นเปล่าผมไม่รู้นะแต่สำหรับผมนี่ผมเมามันอะ
ครับ สวัสดีครับ เดือนที่แล้วนะครับ ผมส่องก่อนเสร็จที่ The Dum Custom Thailand ไว้คันหนึ่ง ก็คือ Ford Ranger คันนี้ พี่เดอะดำสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนที่ผมเห็นตอนแรกเนี่ย นึกว่าอารมณ์แบบประมาณ เอฟ หกห้าศูนย์
ก็มันเป็นลูกผสมอ่ะ คือจะบอกว่าเป็นหนึ่งห้าศูนย์เลยก็ไม่ใช่อ่ะ
ครับ
เพราะว่ามันใหญ่ยาวขนาดหกเมตรสิบอ่ะ
คือพี่เดอะดำบอกว่าตอนนั้นบอกว่า คงไม่ใช่ หกห้าศูนย์ หรอก
ครับ
แต่ว่าเป็นสไตล์พี่เดอะดำนี่แหละ
ใช่ใช่ใช่คือเราเห็น
นะ
เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ที่วิ่งอยู่ในเมืองไทยเนี่ยค่อนข้างเยอะเนี่ยคือมันเล็กๆอ่ะ มันดูแล้วมันไม่ใกล้เคียงของจริง มันดูเล็กๆคือมันมันไม่ถูกใจอ่ะเราอยากทำอะไรที่มันให้มัน คือมันใหญ่ๆคือมันโดนใจเราอะทำแล้วมันสะใจประมาณนี้
คือที่ทำ part เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ มาเนี่ยยังไม่สุด รู้สึกยังไม่สุด
ใช่ใช่อยากจะให้มันสุดให้มันสะใจว่างั้น
ครับ อ๋อก็เลย
อยากให้มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังใหญ่ได้อีก
ครับ
เฮ้ยมันยังไปได้อีกเงี้ย มันสามารถคัสตอมออกมาได้อีกแล้วก็ดู
อืม
ดูสวยสำหรับคนอื่นเปล่าผมไม่รู้นะ
ครับ
แต่สำหรับผมนี่ผมเมามันอะ
จาก Wildtrak เดิมๆ
ใช่
ตอนนี้นะครับ มันถูกทำอะไรตรงไหนไปบ้าง
ก็อันดับแรกเลยเนาะ เรามาคุยกันเรื่อง part part คือเมื่อก่อนนี้ part ซุ้มล้อตรงนี้จะเล็กใช่ไหมครับ part เดิมเนี่ยที่เห็นทุกคันเนี่ยมันจะเล็ก เราก็ไปขยาย part ให้ใหญ่ขึ้นอีก นะครับเพื่อล้อเราเนี่ยจะไม่ล้น นะครับ
ครับ
เพื่อให้ part ใหญ่ขึ้นล้อไม่ล้นแล้วก็มีงานเพิ่มเติมก็คือไฟ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ตรงนี้เห็นไหม นี่คือไฟ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ตรงนี้
คือ part ชุดหน้าเนี่ยมันเป็นชุด body part
ของเดิมอยู่แล้ว
ที่ใช้แปลง Ranger
ใช่
ที่พี่เดอะดำทำไว้อยู่แล้วถูกไหมครับ
ใช่แต่ว่ามาเปลี่ยนซุ้มให้ใหญ่
ครับ
แล้วก็มาเพิ่มเติมไฟตรงนี้
ครับ
เป็นไฟ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์
คันนี้เป็น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ปีอะไรครับ
ก็ปีสองพันสิบ ยี่สิบครับตัวนี้
โฉมมันนะฮะ
ครับโฉมมันเป็นเป็นปีสองพันสิบเก้า ยี่สิบครับแล้วก็กันชนเราก็เอากันชนตัวตรงรุ่นของเขามาใส่
ครับ
ก็ ก็จะเปลี่ยนจากเดิมกันชนเดิมก็จะเป็นไฟห้าเมตร ก็แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกว่ากันชนแบบไหนแต่ตัวนี้ผมว่ารถผมเนี่ยใหญ่ขึ้นผมก็เลยอยากได้กันชนที่ดูใหญ่ๆบึกๆหูลากก็เราก็ทำมาจากสเลดแท้ นี่เราทำเอง นะครับจะเป็นสเลดแต่ว่าเราไม่ให้เงาเราทำให้ด้าน
ครับ
ครับเพื่อให้มันจะเข้ากับรถหน่อยมีเพิ่มเติมเข้ามาก็กระจกตัวนี้เป็นของเชฟวี่เมืองนอก กระบะตัวนี้เราก็ยืดยืดออกมา ยืดออกมาจาก จาก จากจากรถเดิมใช่ไหมครับรถเดิมของเราเนี่ย กระบะมันจะเล็ก
ตอนนั้นยังใส่กระบะของตอนเดียวอยู่
อันนี้ก็ใช่ครับตอนเดียวแต่เราคัสตอมใหม่แล้ว
อ๋อ แต่ตอนนั้นเป็นกระบะเดิม
ใช่
เป็นกระบะตอนเดียวเดิมๆ
ใช่ครับ
แล้วยืดชัสซีไปเก้าสิบเซน
ใช่ถูกต้องครับเอาโครงข้างในเป็นของเดิมเฉยๆก็ทำใหม่ก็ทำตัวนี้ขึ้นมาใหญ่ใช่ไหมของเดิมก็จะเล็กๆแห้งของเดิมก็จะเล็กๆใช่ไหมแล้วก็ขยายให้ใหญ่ให้กว้างออกมานะครับแล้วก็พิเศษก็คือมามีที่เหยียบตรงนี้
ครับ
อันนี้คือเราคัสตอมขึ้นมาเอง
ก็เพิ่มตรงนี้ขึ้นมา
ครับเพิ่มขึ้นมาให้ให้แบบว่าเอ้ยรถสูงอะไรก็มีความ สมบูรณ์แบบ
ครับ
อะไรเงี้ย
อืม
อย่าง roll bar เราก็ทำเอง
นี่เป็นงานงานสแตนเลสที่ร้านเดอะดัมเลย
อ่าคือคือเราเราเราไม่อยากไปใส่แบบว่าเฮ้ยดำๆอะไรเหมือนที่เขามีขายอ่ะ
ครับ
เราอยากให้รู้เลยว่ารถเราเนี่ยเป็นงาน handmade
นี่ท่อกี่นิ้วครับเนี่ย
อ๋อสี่นิ้วครับสามนิ้วครึ่งสามนิ้วครึ่งครับ
โอ้โหใหญ่มาก <laughs> ใหญ่มาก
สามนิ้วครึ่ง
แต่มันก็เข้ากับรถนะฮะ
ครับเข้ากับรถเพราะว่ารถมันใหญ่ถ้าเราไปใส่เล็กๆเนี่ยมันก็ไม่ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่แต่ใส่ไปใส่มาก็เริ่มเหมือนเหมือนรั้วบ้านไปเรื่อยแล้ว
ครับ <laughs>
<laughs> ขำๆนะครับนี่ขำๆกันชนตัวนี้ก็ยังยืนอยู่ที่กันชน เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ของแท้นำเข้า เหมือนเหมือนทุกคันที่เคยใส่
ฝาท้ายล่ะครับ
ฝาท้ายก็ทำเหมือนเหมือนเหมือนตัวเดิมครับฟางเท่าเดิม
ก็คือเหมือนตัว Ranger แปลงเป็น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์
ใช่ใช่เหมือนเดิมเพียงแต่ว่ากระบะนี่ยืดออกมายาวกว่าเดิมใหญ่กว่าเดิม
ครับ ความยาวเนี่ยเห็นอยู่แล้วว่ามันเป็นทรง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ที่ยืดยาวกว่าเดิม
ใช่
แล้วความกว้างล่ะครับ
อ่าฟางฟางกว่ากระบะเดิมครับ ตัวนี้ฟางกว่ากระบะเดิมข้างละยี่สิบก็น่าจะสี่สิบเซนก็ล้อรถผมเนี่ยลบสี่สิบสี่เนี่ยโดยปกติรถทั่วไปล้อจะยื่นใช่ไหมครับล้อเขาจะยื่นมาประมาณสามนิ้ว ห้านิ้วแต่ของผมนี่ต้องล้อลบสี่สิบสี่ต้องหนุนอะแดปเตอร์อีกข้างละห้าเซนนะครับ
ฝาท้ายดูบานใหญ่มากเลยนะ
ใช่ครับเพราะว่าเราก็ต้องขึ้นมาให้ใหญ่คืออยากอยากทำมันก็ก็ไม่ได้ต้องการให้เหมือนนะ
ครับ
ก็อยากทำแบบเป็นแนวของเราก็คือใหญ่กว้างแล้วก็ยาวแล้วก็ มันเราสนุกอะเวลาเราทำงานเนี่ยเราไม่ได้เน้นว่าเฮ้ยทำแล้ว เอ่อใหญ่ยาวขนาดเนี้ยจะขายได้ไหม จะมีคนชอบไหมอันนี้คือไม่เกี่ยวอันนี้คือกูชอบกูทำคือจบ
ครับ
อ่าเป็นเป็นความสุข เวลามองภาพรวมเห็นไหมมันมันมันก็ไม่ได้น่าเกลียด
ครับ
มันก็ smooth อยู่ งานอ่ะมันก็
ก็คือทรงโดยรวมมันก็ลงตัว
ลงตัว
อ่า
ก็ดูเผินๆคนไม่รู้ว่านึกว่าหกห้าศูนย์ด้วยซ้ำ คือมันหล่ออ่ะ
<laughs> ครับ
อ่ามันแบบ แล้วเวลาเรารถรถที่เรายกขึ้นมาสูงมากใช่ไหม
ครับ
พอเราใส่บันไดแบบเนี้ยเฮ้ยมันกลับดูแบบทำให้รถดูดีอ่ะ
เนี่ยเนี่ยไฮไลท์เลย
อ๋อ
ตัวบันไดข้าง
ทำให้ดูดีดูแข็งแรงตัวนี้ทำจากสแตนเลสแท้อันนี้เราก็ทำเอง
ตีจากสแตนเลสทั้งชิ้น
ใช่ครับเป็นแผ่นๆแล้วก็เอามารีดตัดพับเพราะว่าสั่งนำเข้า เราก็ไม่รู้จะไปสั่งที่ไหน
ครับที่อเมริกาเนี่ยเขามีขายแน่ๆไอ้ชุดเนี้ย
มีครับ น่าจะชุดนี้น่าจะอยู่ที่สองแสนหรือเปล่าเฉพาะบันไดอย่างเดียว
ครับนะฮะชิ้นใหญ่ๆแบบนี้แหละ
แล้วก็ต้องเสียค่าเครื่องบินอีก
ครับ
แล้วก็เราไม่มี part number ของเขาอะ
เอาเอาผมถามเป็นคร่าวๆหน่อยอ่าเป็นไอเดียหรือว่าเผื่อใครที่ไม่ได้แปลงแบบนี้
ฮะ
แต่อยากเอาไปใส่กับไอตัวที่แปลงเป็น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์
ก็ใส่ได้แต่รถต้องยกอย่างน้อยแปดนิ้ว
อ่าอาจจะสั้นกว่านี้หน่อยนะ
สั้นฝ่าครับ
ต้องมีงบสักเท่าไหร่จะทำแบบนี้ได้
น้องน้องต้องมีอย่างต่ำต้องมีหกเจ็ดหมื่นนะฮะ
อ่าคร่าวๆนะคร่าวๆคุยกันตอนนี้คุยกันตอนนี้
ครับเข้าข้าว ครับ เฉพาะบันไดนะ
ครับรายละเอียดตัวนี้มันเป็นไงบ้างนอกจากทรงที่เราเห็นเป็นทรงเหลี่ยมนะฮะแล้วเป็นสเต็ปบันไดนะฮะประตูหน้าประตูหลังมันมีกล่องด้านหลังตรงนี้
ใช่ถูกต้อง ไอ้ตัวนี้มันจะเป็นเก็บเครื่องมือครับ
ครับ
มันจะมีกุญแจเปิดได้เป็นเอ่อใช้จริงได้ว่างั้นเก็บเครื่องไม้เครื่องมือได้
เดี๋ยวเปิดให้ดูว่ามันกว้างสักแค่ไหนนะฮะ
ว่าเวลาเรา เห็นไหม
นี่ มีกุญแจล็อกด้วย
ถ้ามีครับมี
ฮะ
เราก็จะวางอะไรเก็บเครื่องไม้เครื่องมือได้ครับก็กว้างนะครับ
กว้างอยู่กว้างอยู่
กว้างเก็บของได้เยอะอยู่
เอาแล้วตัวนี้
ตัวนี้เก็บไม่ได้ครับ
คือไม่ได้ทำเป็นกล่องเป็นช่องอะไรเลย
ไม่ทำครับไม่ทำเพราะว่าเราทีแรกจะทำเป็นถังน้ำมันเนี่ยแต่เรากลัวถ้าเกิดอุบัติเหตุรถมาชนอะไรเงี้ย
อ๋อ ครับ อืมชนมากระแทกด้านข้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อ่ามันจะอันตราย
ครับ
เราก็เลยว่าทำแบบดูเท่ๆเฉย
ตัวกล่องนี่มันขนาดประมาณเท่าไหร่ครับ
โอ้ตัวกล่องนี่ยาวสองเมตรกว่าครับสองเมตรเจ็ดสิบ
โอ้โห
ครับ
ครับเออ
เฉพาะจากนู่นมาเนี่ยสองเมตรเจ็ดสิบ
ครับแล้วความกว้างความสูงมันเนี่ย
ความกว้างนี่สามสิบ กว้างสามสิบคูณสามสิบลึกก็สามสิบครับ
อ๋อครับ
แต่ยาวสองเมตรเจ็ดสิบ
โหยาวเอาเรื่องอยู่
ยาวครับยาวยาวยาวแล้วแข็งแรงครับ
<laughs> หนักไหมครับเนี่ย
ไม่หนักครับเพราะว่ามันเป็นโป่ง เราไม่ได้ใช้หนามากใช้สแตนเลสหนาแค่หนึ่งจุดห้า
อ๋อจริงๆตรงนี้น่าทำเป็นกล่องได้อีกกล่องหนึ่งนะ
ทำได้ครับแต่ผมไม่ทำผมแบบ ไม่รู้จะใส่อะไรมันรถมันคันก็ใหญ่แล้ว
อ๋อ <laughs> ก็เลยเอาไว้เรียบๆแบบนี้
เอาไว้เรียบๆก็ทำเป็นเท่าเจาะก็มีฝาปิดเปิดก็สามารถเก็บสัมภาระได้
นะครับ อ๋อ
แต่ไม่ทำคือขี้เกียจทำอะ
ไอ้ท่อสไตล์รถบรรทุกนี่ต้องมีนะฮะ
ท่อท่อถ้าเป็น F อเมริกาหกห้าศูนย์มันต้องท่อแบบนี้ครับ
ครับท่อทรงนี้ต้องมา
ต้องต้องต้องได้ตรงนี้ครับถ้าไปใส่ท่อด้านหลังใช่ไหม
ครับ
มันก็มองเป็นเออ คือธรรมดาที่ไหนก็มีอ่ะ
เดินท่อออกจริงเลยหรือเปล่าครับ
ออกจริงครับจริง
แล้วเครื่องทำอะไรไหมครับ
เครื่อง remap อย่างเดียวครับ
remap อย่างเดียว
เพราะว่าก็เป็น สามจุดสอง อยู่แล้ว
แต่ตีท่อใหม่
ใช่
นะฮะอ๋อ
เดินท่อใหม่เป็นสามนิ้วก็แรงขึ้นนะก็ขับมันขึ้นแต่ก็แดกน้ำมันขึ้น
รถมันอืดขึ้นไหมครับ
ไม่อืดครับขับมันมาก
ตีวงกว้างไหมครับ
ฟาง <laughs> ขับยากเลี้ยวยากครับเพราะว่าเพราะว่าด้วยสรีระของรถที่ยาวอ่ะการขับมันก็เหมือนขับหกล้อ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีการกะระยะเวลาเลี้ยวเวลาอะไรนิดนึง
<laughs> ครับครับ
ถ้าคุณจะเลี้ยวแบบรถ ทั่วไปมันก็ทำไม่ได้เนาะ ล้อก็ยี่สิบ ยี่สิบลบสี่สี่ครับ แต่ต้องลองอะแดปเตอร์มาช่วยอีกข้างละห้า
อ๋อ
ห้าเซนหรือว่าสองนิ้ว
พอยืดนะฮะยืดแชสซีตัวรถยาวขึ้นแล้วเนี่ยมันลงตัวอย่างนี้ก็เพราะด้วยช่วงล่างด้วยต้องยกให้รับกัน
ต้องยกครับต้องยก
ตอนนี้ยกกี่นิ้วครับ
คันนี้ยกแปดนิ้วครับโช้คก็ใช้ของ Profender Sub Tank
ทั้งเซตเลย
ทั้งเซ็ตครับหน้าหลัง
แต่ตอนแรกพี่เดดำบอกว่าอาจจะยกแปดถึงสิบสองนิ้ว
สิบสองยกไม่ได้ครับ เพราะว่ารถมันเป็นรถขับสี่พอขับสี่ปั๊บเนี่ยเรายกสิบสองไม่ได้เพราะว่าเพลามันจะชันครับถ้าเป็นขับสองน่ะยกได้
ครับ
ถ้าสมมุติว่ารถรถรถของเราเนี่ยเป็นรถขับสองเนี่ยมันจะยกสิบสองนิ้วดันได้เลย
ครับ
ไม่มีปัญหาเรื่องเพลาแต่คันนี้มันเป็นขับสี่มันเป็นขับหน้าหลังเนี่ยเพลามันไม่ได้ครับมันจะแอนมันจะชันเนี่ยมันขับไม่ได้คันนี้ก็ติดกล้องสามร้อยหกสิบรอบคัน
อ๋อครับครับ
อ่า แล้วเดี๋ยวผมจะเอ่อติดเครื่องแล้วเปิดไฟให้ดูเนาะ ตัวนี้ก็ทำกุญแจเป็นเป็น push start ก็สามารถติดรีโมทได้เลย
นี่ เป็นรีโมทสตาร์ทได้เลยนะครับ
ใช่ครับเป็นรีโมทสตาร์ท เดี๋ยวผมจะเปิดระบบไฟให้ดูนะ เห็นไหม เนี่ยเห็นไฟก็เนี่ยมาถ่ายไฟครับเนี่ย เนี่ยดูไฟนี่ครับ เห็นไหม
โหไฟนี่แพรวพราวมากเลย
มันมันอันนี้คือตรงตรงรุ่นของเขาอยู่แล้วแล้วก็ไฟกระจกนี่แล้วก็มาดูด้านนี้ครับด้านนี้จะมีครับนี่ต้องมาถ่ายด้านนี้ครับ นี่ครับเห็นไหมมันจะมีไฟเห็นไหมอ่ามันจะสวย เวลาเราจะเลี้ยวเนี่ยคนก็มาหลังก็จะมองเห็น
ครับ
มีไฟเตือน ตัวนี้มันไฟระบบมันก็จะจบครบหมดเลยครับเนี่ยอย่างไฟเลี้ยวไฟถอยไฟเบรกไฟอะไรเนี่ย ตัวนี้ไฟก็สวย เนี่ยเห็นไหมฮะเห็นไหม กันชนมันไฟเฟยมันเนี่ยของมันจะมาครบอย่างกันชนเขาก็มีไฟมาให้เห็นไหมมันจะไฟของมันก็จะวิ่ง เนี่ย
อืมครับ
เดี๋ยวพักหนึ่งมันก็จะติดเป็นสีแดง ทำไมเราถึงกล้าคุยว่ารถเราใหญ่ที่สุดในประเทศไทย สายที่แปลง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ เนี่ยเพราะว่าเนี่ยคือกันชนแท้ของอเมริกา กันชนแท้ของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ เลย เราใส่แล้วพอดีอ่ะเห็นไหม รถเราไม่ได้เล็กกว่าเขา กระบะหน้าเนี่ยไม่ได้เล็กแต่ตรงกลางเก๋งเนี่ยของเราจะเล็กกว่าเขานิดนึง แต่กระบะกับ กับหน้ากับท้ายเนี่ย กระบะเนี่ยเท่าเลย เท่าของจริงเลย
จะมีโอกาสได้เห็นไหมครับว่าจะคัสตอมประตูให้มัน
จริงจริงจริงอ่ะ
รับกับหัวกับท้ายนะฮะ
จริงๆอ่ะผมอ่ะอยากจะทำนะณเวลาเนี่ยผมกำลังสั่ง เอ่อสั่งยางมาอยู่แล้วเดี๋ยวผมจะคัสตอมอ่าตรงประตูเนี่ยออกมาให้เสมอแต่จริงๆผมเคยไปจอดเทียบกับรถแท้ละ
ครับ
ที่มาจากเมืองลาวอ่ะ ที่เขาขับมาจากลาวอ่ะเพอิญวันนั้นอ่ะเขามาขับมาชลบุรีเนี่ยเจอกันผมไปจอดเทียบแล้ว เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ของจริงเนี่ยสั้นกว่าตัวนี้นะ สั้นกว่ารถผมคันนี้นะถ้าผมทำประตูออกมาเมื่อไหร่มันก็คือจบใช่มันก็คือสมบูรณ์แบบแต่ว่า บางทีคิดๆไปเราก็ทำแล้วเหนื่อยเพราะว่าเฮ้ยเราทำแบบมันอย่างเงี้ยมันก็มันพอละถ้าเราจะไปทำให้เหมือนเขาจริงๆเนี่ยก็เดี๋ยวมันมันมันจะ เหมือนได้ไหมได้แต่ถามว่าเฮ้ยเราต้องมาขยายไอ้หน่วยนี่เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยุ่งยากพอสมควรนะ
ครับ
ทำได้ไหมทำได้นะแต่ว่าเฮ้ยมันบางทีเราก็คิดว่าแค่นี้ก็พอแล้ว
วันนี้มีต้นแบบ body part ของ Ranger แปลงเป็น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ในเวอร์ชันปกติ
ใช่ครับ ใช่เวอร์ชันปกติ
มาเทียบให้ดูด้วยนะครับ คันนี้คือชุด part แปลงจาก Ranger เป็น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ในเวอร์ชันปกติ
ใช่ครับ
เป็นเวอร์ชันแรกของพี่เดอะดำ
ใช่ ใช่ครับใช่เป็นเวอร์ชั่นปกติที่ที่ผมถ่ายทำ
ครับ
ที่ทำมาหลายคันแล้ว ครับก็สวยก็ใหญ่ของผมถึงจะเป็นไซส์นี้แต่ก็ใหญ่ที่สุดนะครับ
เดี๋ยวน่าจะหน้ากระจังจะคนละโฉมกัน
อาคนละโฉมครับตัวนี้จะเป็นตัว ปีสองพันสิบเก้าเหมือนกันแต่ว่าเป็นตัวแต่ง
ของพี่เดอะดำสองพันยี่สิบ
ใช่ ตัวนี้สิบแปด สิบเก้า
สิบเก้าแล้วเป็นกระจังหน้าแต่งด้วย
ครับเป็นกระจังแต่ง
อ๋อ
ตัวนี้เป็นกระจังแต่งเรียกกระจังแต่งตัว C
อ่ะเดี๋ยวเปรียบเทียบนะฮะให้เห็นความยาวของพี่เดอะดำเนี่ยยกแปดนิ้วใช่ไหม
ใช่ครับ
คันนี้ห้านิ้ว
ใช่สี่คันนี้ยกสี่
สีน้ำเงิน อ๋อสี่นิ้ว
สี่นิ้วครับ
พอดูอย่างนี้ดูใกล้ๆกันนะฮะ
ใกล้ครับหน้ามันจะใกล้ๆกันครับ มันจะต่างกันเห็นไหมมันสี่นิ้วกับแปดนิ้วไม่ได้ต่างกันเยอะนะ
อ๋อ
ต่างกันแค่ฝ่ามือเดียวเองเดี๋ยวให้น้องมิ้นเอารถมาจอดเทียบทีว่ายาวกันเท่าไหร่
ครับอ่าจอดคู่จอดคู่นะ
น้องมิ้น เออน้องมิ้นถอยหลังแล้วขยับคู่ให้หน่อย
อ่ะ เอาท้ายเข้าตีคู่กัน
ดูดูดูที่ซุ้มล้อเห็นไหม
ครับ
มันจะต่างกันมันต่างกันที่ซุ้มล้อครับ
อ๋อ
ต่างกันประมาณยี่สิบเซน
เออซุ้มล้อคันเขียวนี้จะเห็นเลยว่ายืดออกมาเยอะกว่า
ใช่ เป็นไงใหญ่ยาวกว่ากันไหม
เนี่ยฮะถ้าถ้าดูมุมนี้ถ้าดูมุมนี้นะฮะ ช่วงท้ายของคันน้ำเงินเนี่ย จะอยู่ประมาณแถวแถวซุ้มล้อหลังของคันเขียว นี่
ใช่ครับใช่ใช่
ก็ประมาณเก้าสิบเซนอะ
ใช่ก็ยืดออกมาจากเก้าสิบเป๊ะๆอยู่แล้ว
ระยะที่ยืดไปอ่า
มันหนีกันเก้าสิบเซน แล้วก็ดูไปเปรียบเทียบด้านท้าย ด้านท้ายมันฟางๆก็ หนีหนีหนีกว่ากันประมาณยี่สิบเซน
เมื่อกี้ตอนที่จอดเอาหน้าชนกันเนี่ยดูความต่างของความสูงไม่ชัด แต่พอมาดูอย่างนี้จะเห็นว่าขอบกระบะของคันเขียวเนี่ยสูงกว่า
สูงกว่าครับเพราะว่ามันต่างกันสี่กับแปด
อืมครับ
มันก็ต่างกันประมาณสิบเซนอยู่แล้ว อ่ามันก็จะต่างกันประมาณนั้น
อ่า ประมาณนี้ประมาณนี้พอให้เห็นภาพ
รอ ใช่ใช่ใช่วันนี้ให้ดูเต็มๆเลยสองคัน
ถ้าอยากทำแบบพี่เดอะดำนะฮะ
ก็
งบประมาณงบประมาณ
ก็ งบประมาณถ้าเกิดเป็นตัวน้ำเงินนี่ก็เฉพาะ part wide body นี่อยู่ที่สองแสนห้า
อ่านี้พูดถึงเวอร์ชั่นแบบปกติแล้ว
ใช่
อันนี้เป็นปกติไปแล้วธรรมดาไปแล้ว
ค่าปกติ ใช่
<laughs> ประมาณสองแสนห้า
ใช่
อ่า full option เลย body part full option เลย
ครับ ครับไม่รวมล้อกับช่วงล่าง
นะครับ อยากทำแบบคันเขียวครับ
คันเขียวตัวนี้อ่าเฉพาะ wide body รอบคันใช่ไหมครับแล้วก็ยืดคัสซีเปลี่ยนกระบะ
ใช่ กระบะก็ต้องแปลงใหม่
อ่าแปลงกระบะยืดคัสซีใส่บันไดอะไรเนี่ยคันนี้จบอยู่ที่สี่แสนห้านะครับราคาเริ่มต้น
อันนี้เราไม่ต้องพูดถึงช่วงล่างล้อยางนะเพราะว่า
ไม่พูดถึงครับ
step แต่ละคนไม่เหมือนกัน
ครับ
custom แชสซีนะยืดแชสซี
ใช่
custom กระบะหลัง
ใช่
นะฮะชุด body part ด้านหน้า
ใช่
สี่แสนห้า
ใช่
เรื่องของขนส่งเป็นยังไงบ้างครับ
ไม่น่ามีปัญหาครับ แจ้งจดใหม่
แจ้งจดได้
ครับเดี๋ยวออกใบวิศวกรแล้วก็ไปแจ้งจดใหม่
ครับ
ทำให้ถูกต้องตามกฎหมาย เพราะว่ารถเราเป็นรถที่ถูกต้อง
อืม
ให้เดี๋ยวมัน
ไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะมี Ranger คันที่ห้าหรือเปล่า ที่แบบว่าใน step ไม่ซ้ำใคร
ผมก็ไม่แน่ใจนะมันแล้วแต่ความเพ้อฝันนะ
อยู่ๆอาจจะมีก็ได้
มันแล้วแต่ความเมามันอ่ะมันมันบอกไม่ได้หรอกเรื่องการแต่งรถมันไม่มีจบอะครับ
<laughs> ครับ
ทำเท่าไหร่ก็ไม่จบมันอยู่ที่คุณจะหยุดหรือเปล่าถ้าคุณไม่หยุดมันก็ไม่หยุดครับ
ครับ
รถมันสามารถทำไปเรื่อยๆดัดแปลงไปได้เรื่อยทุกค่ายทุกอะไรเนี่ยเขาก็จะสร้างผลงานออกมาแต่ละค่ายเนี่ยเราก็เลือกเสพเอาว่าเราชอบแบบไหนชอบสไตล์แบบไหนเนาะ
ครับ ครับ
สไตล์ใครสไตล์มันอย่างสไตล์ผมก็เดือดำอยู่แล้วครับมันก็ต้องอะไรที่ใหญ่ๆยักษ์ๆบิ๊กๆมาทำที่เราเล็กๆเราไม่ทำ
ครับ วันนี้ขอบคุณพี่เดอะดำมากครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ